มายิงพวกไก่ครับน้องๆ
Vortex blast engaged. Enemy spotted!
มาดิ ไอ้เหี้ยแล้วกูมาลงเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อ
Let's jump out here.
The safe zone has been redefined.
The safe zone has been redefined.
ไปดิไอ้เวนจะหยุดหาพ่อมึงอะ เสียงดังวะ ไม่กลัวอยู่แล้ว
Loadout airdrop incoming. Loadout airdrop incoming.
ใครตามวะเนี่ย
Enemy spotted! Enemy spotted!
Let's jump out here.
Taking hits!
เรียบร้อย แตกไปดิไอ้ควาย
Double kill.
Using a bandage.
แตกไปดิไอ้ควาย นี่ล่ะไอ้สัตว์
The safe zone is shifting.
ห้าวนะของมึงอะ รักเพื่อนหนอ รักเพื่อนหนอไอ้เหี้ย ตายห่าไปดิไอ้ควาย บอกกูเลย กูบอกเลย ไม่มีคนเอากูลงสักคนอะ ถ้ากูได้จับอะ
Using a bandage.
airdrop แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งอยู่โคตรไกลไอ้เหี้ย
Loadout called in.
กูเรียกแม่งเลยก็แล้วกัน
Loadout
มา
Weapon here.
ลงมา เล่น เอ เค ดีกว่าวะไอ้เหี้ยกูเล่นปืนหาอะไรกูตายตลอด พูดอะไรกันวะในเกมไอ้เหี้ย พูดหาพ่อมึงอะ
Enemy spotted!
โอ้ทีมกูก็มีแต่คนกากๆไอ้เหี้ยเอ้ย มีแต่พวกโง่ๆไอ้สัตว์ อ่า เฮ้ยจะตาย
Weapon here. Enemy spotted!
แตกไปดิไอ้ควาย ปั๊มยาเหรอจ้าน้อง ไม่ตายเหี้ยเอ้ย
Enemy spotted! Taking hits! I'm down!
โหไม่ตายเหี้ย ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ดาว โอ้โหไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนปืนพกลูดไอสัตว์ กูไม่เห็นมึงเฉยๆนะไอสัตว์ ทีมก็ไม่ทำควยเลยไอสัตว์ โอ้เย็ดแม่ เฮ้ยกูจะออกหาวงหาแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
Enemy spotted!
กูเจอ
I'm down!
The safe zone has been redefined.
นี่โดน
The safe zone has been redefined.
โอ้โหพ่อมึงตาย ควยไอ้เหี้ย เอ้า มาลดแสงกูลงอีก เกิดแล้วนี่หว่า ทีมก็โง่นะ โอ้โห เอาปืนเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ย กูเล่นลูกซองไม่เป็น
Toxic grenade in play.
ไม่มีลูก ไม่มีลูก
Safe zone is shifting.
Enemy spotted. Toxic grenade in play. Enemy spotted.
ปึ๊บ โป้ง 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 โป้ง
Vortex blast engaged.
โป้ง โดน โป้ง
Let's jump out here.
ชาร์จแม่งเลย ปึ๊บ ไป
Taking hits. Enemy spotted.
เอาไปไหนแล้วอะเอามันไปไหนแล้ว เฮ้ย ตายหาไปดิไอ้สัสทำเป็นยิงกูเหรอลูกอีดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย เพื่อนแม่งไม่มาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย ควย
Zone has been redefined. The safe zone has been redefined.
Toxic grenade in play.
โอ้โห ตีนทั้งนั้น ไอ้เหี้ย กูลงมาหาตีนไอ้สัตว์ โอ้โห ลูกหมด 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 <coughs> ควยไอ้เหี้ย